ครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการ อัปโหลดภาพจาก Lightroom ไปยัง Adobe Stock นะครับ เริ่มกันเลยครับ สมมุติว่าเราอัปเดต Lightroom เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ เรามาคลิกที่ Adobe Stock คลิก Edit Setting นะครับ จากนั้นมันจะบอกให้เรา เราก็มาที่หัวข้อนี้เลยครับ To get start follow this step to create an Adobe Stock Contributor Account เราคลิก here เลยนะครับ แล้วมันก็จะเด้งมาที่หน้าพอร์ตของเราเองนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ พอมันเด้งมาเสร็จแล้วเราก็พับไว้ เราก็กดเซฟนะครับ ทีนี้สมมุติว่าผมจะอัพรูปนี้ รูปต้นมะพร้าว ผมก็แค่คลิก แล้วก็ลากลงมาที่ Submit to Adobe Stock ปึ๊บ ผมก็มาคลิกดูตรงนี้ มันก็จะมานี่แล้วนะครับ ก็จะมาอยู่ที่ในกล่องของ Adobe Stock แล้ว เราแค่คลิก คลิกที่ไฟล์ สมมุติว่าผมส่งแค่ภาพเดียว แล้วก็มาคลิกที่ Publish นะครับ คลิกหนึ่งที รอมันอัปโหลดครับ พอมันอัปโหลดเสร็จมันจะขึ้นว่า to tag your assets and submit them for review สมมติว่าเราไม่คลิกคอร์สเราก็คลิกที่ continue to Adobe Stock นะครับ คลิกหนึ่งที มันก็จะเด้งมาที่หน้าที่เราส่งภาพไป รอการไป submit ต่อไปนะครับ ผมก็ขอจบคลิกไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ